บางครั้งก็คืออู้บ่เก่ง
ก็ สวัสดีครับ
นะครับมันอยู่ในหัวนี่หมดมันไปอยู่ใน่ปากเนี่ยมัน
เอ อต่อ นะครับ
ออก
ก็
นะครับเพราะเขาทำกับมือเนาะส่วนใหญ่มันออกจากมือ
ตอนนี้ ท่านนายอำเภอนะครับก็กำลัง
นะครับผมจะเชื่อในว่ากลุ่มของเขาเนี่ยเขาดูแล้วคือ
เอ่อได้พูดคุยนะครับกับกลุ่มสมาชิกนะครับ
อ่ามันไปด้วยกัน จริง ออเดอร์อย่างผมบอกว่าผมมันก็คือเรื่องสัจจะ
ก็ อ่ายัง
นะครับ ถ้าปากว่าส่งวันนี้วันนี้วันนี้มันต้องได้นะครับ
ไม่ทราบนะครับว่า อ่าชื่อท่าน
ถ้าเขาไม่ได้เนี่ยหรือว่าเขาฮับออเดอร์เยอะเกินเนี่ย
นะครับ เดี๋ยวจะขอ
มันบัดตันเนี่ยบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยเขาจะเสียลูกค้า
ขอความรู้กับท่านอบตอีกครั้งหนึ่ง
เพราะโอ้นี่บอกไปแล้วคุ้มนี่นะ เพราะ
ท่านเป็นนายอำเภอของ
คนไทยคนว่าอะไร
อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา
พูดที่ไหนไม่มีที่นั่นที่ใด คนเมืองเขาไอ้ก็พูดไหนมีนั่น นะครับเพราะฉะนั้นสัจจะเป็นเรื่องสำคัญเขาบริหารกลุ่มเขาได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องกำหนดเวลาที่จะส่งมอบทั้งหลายนะครับก็ คิดว่านะครับอนาคตต่อไปเนี่ยผมผมว่าน่าจะมีโอกาสได้รับแขก จาก ตำบลแห่งอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ก็จริงก็คือที่ที่กระแสว่าเกษตรผมอ้างนี่ไม่ใช่อย่างครับ ผมเพิ่งไปเป็นพี่เลี้ยงที่บ้านถ้ำบางแก้ววันปลูก ประกวดหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง นะครับมีประกวดอย่างผมมาอยู่นี่มีประกวดอย่างผมพยายามที่ให้ส่งทั้งหมดนะครับจะได้เป็นประสบการณ์นะครับวันพุธคณะกรรมการใหญ่จะมานะครับก็เลยให้เป็นทีมพี่เลี้ยงผมผมจะบละเฮ้อ นะครับจะให้ทีมพี่เลี้ยงไปช่วยดูกันนะครับในวันนี้ก็คงจะขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการแล้วก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งเนาะหวังขนาดเลยเนาะนะครับว่าหมู่เฮานะครับก็คงได้มีโอกาสต้อนรับนะครับคณะกรรมการ จากจังหวัดและก็จากส่วนกลางด้วยนะครับผมสงสัยตัวเนี้ยสงสัยก็โต๊ะตัวเนี้ย
ก็มีท่านกำนันตำบลเชียงบานนะครับ มาด้วยนะครับ
ไปเอาอย่างไม้อย่างมาจับกับจำนวนกรรมการพอดีพอดีเนี่ยโต๊ะยาวโต๊ะยาวเนี่ยเหมาะขนาดเลย
แล้วก็มี
นะครับขอบคุณครับ
พ่อหลวงนิด นะครับ
กำนันบอกกันนะสามเดือนแล้วก็ได้เทื่อ
ผู้ใหญ่บ้าน หมู่เก้า
เอ่อค่ะก็ขออนุญาตนำเรียนนะคะว่ากลุ่มนี้ก็จะเห็นนะคะว่าตื่นเต้นเนาะปีนี้เป็นปีที่สอง
ก็
ปีที่แล้วเนี่ยเจอซูม
อ๋อ
เจอซูมยิ่งสั่นนะ สั่นไปใหญ่นะคะแต่ปีนี้
จะมีการจัดสัมมนาเชิงวิชาการในทุกๆปี
พัฒนาการ ดีขึ้นมากแล้วค่ะ
นะครับ ปีนี้จัดเป็นปีที่สอง
สื่อสารในสิ่งที่ตัวเองทำได้เยอะแล้วแล้วก็
นะครับ
ในสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า ทางทางกลุ่มป้าบุหรี่อ่ะเป็นพี่เลี้ยง
ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้
คือลักษณะการบริหารเงินจะเหมือนกันก็คือว่า
นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไม่ไม่